Big ruling there that has been in a very closely watched case. The Constitutional Court has ruled that the progressive former prime ministerial candidate Pita Limjaroenrat was not guilty of violating election law. He was accused of holding shares in a media company that was prohibited by Thai election law, but argued the outlet had become defunct years ago. His Move Forward party won the most seats in last year's election, but failed to form a government. He will now retain his seat in
มีสามข้อนะคะ อันที่หนึ่ง ถือหุ้นสื่อเพียงหุ้นเดียว ก็ผิดรัฐธรรมนูญ ดังนั้นกรณีพิธาถือหุ้นสื่อ แต่ขณะเดียวกันสองพิธาถือหุ้น itv อยู่ในวันรับสมัครรับเลือกตั้ง ใช่พิธาถือมา แต่อันที่สาม itv ไม่เป็นสื่อ สรุปแล้วก็คือว่าพิธารอดเพราะข้อที่สาม itv ไม่เป็นสื่อ
รุ่นพี่ อดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์ขอพูดถึงนครินทร์เมฆไตรรัตน์คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ ตอนที่อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ก่อตั้งมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ท่าน มั่นหมายว่าให้สถาบันนี้ เป็นฐานทัพป้อมปราการของประชาธิปไตย ท่านมาดหมายไว้ว่าจะให้คนที่เรียนที่ได้ร่ำเรียนและจบการศึกษาจากสถาบันนี้เติบใหญ่ไปเป็นผู้ช่วยสร้างและรักษาประชาธิปไตยไม่ให้เผด็จการมันกลับมาอีก คุณก็จบจากธรรมศาสตร์ไม่แน่ใจว่าจบจากธรรมศาสตร์ไหมแต่เคยเป็นคณบดีมาที่คณะผม คุณควรที่จะเข้าใจจิตวิญญาณมากกว่านักศึกษาอย่างผม ตำนานที่เราต้องเรียนต้องอ่านเพื่อมาเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย ตำนานที่ประชาชนต้องกล่าวขาน สิ่งที่คุณทำสิ่งที่เพื่อนคุณทำในยุคนั้นเป็นเรื่องที่น่านับถือแต่คุณกำลังทำลายเกียรติภูมิของตัวเองและเกียรติภูมิของเดือนตุลาหนังสือเล่มนี้เขียนโดยอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ชื่อความคิดความรู้และอำนาจการเมืองในการปฏิวัติสยาม สองส สี่เจ็ดห้า อาจารย์เป็นคนเขียนมากับมือ อาจารย์ย่อมรู้ว่าหลักการประชาธิปไตยคืออะไรทำไมไม่ทำไปอ่านหนังสือตัวเองใหม่ไป ผมเป็นคนที่ให้คุณค่ากับความรู้มากๆผมชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เด็ก และอ่านหนังสือของหลายคน รวมถึงอาจารย์ด้วย ผมยังยอมรับในความรู้ที่อาจารย์เขียนในเล่มนี้แต่ไม่ขอยอมรับตัวอาจารย์อีกต่อไป ในเมื่อวันนี้อาจารย์พิสูจน์แล้วว่าอาจารย์ทำไม่ได้อย่างที่ตัวเองเขียนผมคงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้อีกต่อไป จะขอฉีกเป็นสัญลักษณ์ ผมขอฉีกตำรารัฐศาสตร์เล่มนี้ที่นครินทร์เมฆไตรรัตน์เขียนเพื่อพิทักษ์ไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของคนเรียนรัฐศาสตร์ เผามันไปเล่มนี้ ใครมีอยู่ที่บ้านไปเผาไม่ต้องอ่านแล้ว ก่อนลาเวทีนี้ขอเผาให้สะใจสักรอบจะได้หรือไม่ จะได้หรือไม่
กราบสวัสดีงามๆแล้วก็ ไหว้ สวยๆแทบตักทุกท่านทุกๆคน เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนอื่นหมอกต้องกราบขอบพระคุณ แทบเท้าหลายๆท่านหลายๆคนที่ ส่งของขวัญเป็นกำลังใจ ให้มาซึ่งหมอกก็ไม่รู้จะตอบแทนประการใดนอกจากคำขอบคุณที่เอ่ยมาจากหัวใจแล้วก็จะตั้งใจทำคลิปต่อๆไปให้ดีจนกว่าช่องนี้จะมีคนฟอลโล่ติดตามประมาณเจ็ดสิบห้าล้านคน สำหรับ อี พี นี้หมอกจะพูดถึงพ่อทิมพิธาที่ตอนนี้หลายๆท่านหลายๆคนก็คงจะมีความรู้สึก ปลื้มปิติยินดีแล้วก็ปรีดาหลังจากที่ได้ฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีมติเสียงแปดต่อหนึ่งให้พ่อทิมพิธานี่ไม่มีความผิดกรณีที่ถือหุ้นสื่อ ไอทีวี ด้วยเหตุนี้พ่อทีมของ ใครหลายๆคนก็ยังจะคงอยู่ในสภาแล้วก็ ปฏิบัติหน้าที่สร้างความหวังให้กับประเทศสร้างกำลังใจให้กับผู้คนมากมายแล้วก็สร้างความสุขให้กับใคร หลายๆคน สำหรับท่านที่ไปเฝ้าติดตามอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญก็พากันดีอกดีใจพากันโห่ร้องสนั่นหวั่นไหว ในขณะที่สื่อต่างๆก็พากันประโคมข่าวทุกๆนาทีจนทำให้ ป้าคนดีคนหนึ่ง ซึ่งป้าคนนี้ก็คือ ป้าอยุธยา ป้าที่มโนตัวเองว่าตัวแกเนี่ยเป็นวีรสตรี เป็นนักรบตั้งแต่สมัยอโยธยามาจนถึงอยุธยาแล้วก็กลับชาติมาเพื่อที่จะ ปกป้องพิทักษ์คุ้มครองสถาบันซึ่งได้รับการยืนยันจากหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลศรีธัญญา แล้วก็คนป่วยที่อยู่ในนั้น ป้าอยุธยาคนนี้แกรับความจริงไม่ได้คุณ แกเจ็บช้ำน้ำใจ จนถึงขั้น ทนไม่ไหวช็อกหมดสติแล้วก็ ล้มลงไป ซึ่งหมอก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้บรรดาญาติเนี่ยนำแก ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดไหน แล้วก็จะเก็บไว้สวดกี่วัน แล้วที่สำคัญแกจะได้รับพวงหรีดพระราชทานหรือเปล่า อันนี้หมอก็ไม่แน่ใจแต่ ไหนๆน็อกลงไปทั้งทีมึงก็ไม่ควรฟื้นขึ้นมาเพราะว่ามันเปลืองออกซิเจนของโลก เท่านั้นยังไม่พอคุณยังมีสวตัวหนึ่งซึ่งหลาย หลายคนก็คงจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนั่นก็คือสวสมชายแต่ถ้ามองไกลๆเนี่ย บางคนจะเรียก อย่างสนิทใจว่าสม นามสกุลแกก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าแสวงการแต่ถ้ามองหน้าแกนานๆเนี่ยจะหนักไปทางแสวงหาส้นตีน หลังจากที่สวตัวนี้แก ได้ฟังคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พิธาไม่มีความผิดกรณีที่ถือหุ้นสื่อ itv มันก็ทำให้สวตัวนี้แกทนไม่ไหวถึงกับออกมาโพสต์ status ในทันใดบอกว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวาน อดเปรี้ยวไว้กินหวานแต่ถ้าหลายๆท่านหลายๆคนมองหน้าแกนานๆเนี่ย จะบอกว่า อดเยี่ยว ไว้กินขี้ เพราะส่วนมาก คนดีเนี่ยเขาจะรับประทานขี้เป็นอาหาร เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหัวสมองเนี่ยถึงไม่พัฒนาไปไหน ความหมายความเจ็บช้ำน้ำใจของสวตัวนี้นั่นก็คือคดีของพ่อทิมพิธาเนี่ย ยังไม่หมด จบลงเพียงเท่านี้ยังมีคดีต่อไปนั่นก็คือคดีหนึ่งหนึ่งสองว่าจะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ อ่าพอสวสม แสวงหาส้นตีน ตัวนี้เห็นผู้คนมากมายทั่วทั้งประเทศพากันโห่ร้องด้วยความดีอกดีใจมันก็ทำให้แกเนี่ย ทนไม่ไหว ถึงกับออกมา ค่อนแคะบอกว่าไม่เป็นไร ตอนนี้เนี่ยให้พวกมึงนี่หัวเราะไปเพราะ ต่อไปอีกคดีหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองยังไงพ่อของพวกมึงก็ไม่รอดอย่างแน่นอนวันนั้นแหละ ที่พวกมึงจะเปลี่ยนจาก เสียงหัวเราะสนุกสะใจกลายเป็นเสียงร้องไห้วันนั้นแหละกูจะได้สะใจ แทนพวกมึงหัวเราะที่หลังเขาเรียกว่าดังกว่า เพราะว่าที่แกมั่นอกมั่นใจได้ขนาดนี้เพราะมันมีตุลาการตัวหนึ่งในการตัดสินในครั้งนี้เนี่ย ตุลาการตัวนี้แก นั่งยันนอนยันตีลังกายันรวมทั้งยืนยันว่ายังไงพิธาก็ต้องมีความผิด นะต่อให้พิธาเนี่ยจะถูกขนาดไหนแต่ ถ้าเป็นแกตัดสินใจเนี่ยยังไงก็ต้องผิด แล้วคุณรู้ไหมว่าที่มาที่ไปของตุลาการตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่า มันเนี่ยได้รับการแต่งตั้งจากคสช คสชที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกอย่างสนิทปากว่า คณะสัตว์เดรัจฉานที่แสนจะชั่วช้า แต่งตั้งขึ้นมาโดยการสรรหาของสนช สนชที่ชาวบ้านเรียกอย่างสนิทปากอีกเช่นเคยว่าสุนัขรับใช้จันโอชา นะพอแต่งตั้งขึ้นมาก็ ให้ฮ่องเต้เนี่ย ประกาศราชโองการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่ นะซึ่งฮ่องเต้เนี่ย บ้านเขาส่วนบ้านเราเนี่ย เรียกกันว่า ห้องนุ้ย ห้องก้อย นะ พอได้รับราชโองการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจาก ห้องนุ้ย ห้องก้อย ก็ทำให้ตุลาการคนนี้สร้าง ผลงาน อย่างมากมายเพื่อที่จะเอาใจ คนที่ แต่งตั้งมันขึ้นมา แล้วคุณรู้ไหมว่าตุลาการตัวนี้มันเป็นใคร นครินทร์เมฆไตรรัตน์โอ้โหคุณ ไตรรัตน์เนี่ยพูดถึงรัตนะทั้งสามเชียวนะในขณะที่สันดานของมันแม่งศีลห้าก็ยังรักษาไม่ได้ ส่วนชื่อของมันเสือกไปคล้องกับ ศิลปินรุ่นใหญ่ไอดอลในดวงใจของหมอกอย่างพี่ป้างนครินทร์แต่ถ้ามองดูหน้ามันจริงๆเนี่ยจะหนักไปทางณดากทองของอาจารย์แมน พอตุลาการตัวนี้ได้รับราชโองการแต่งตั้งจากห้องหนุย ห้องก้อย มันก็ทำหน้าที่เป็นหมารับใช้อย่างเต็มที่อย่างขยันขันแข็ง ด้วยผลงานสำคัญสำคัญที่ทำให้ผู้คนได้จดได้จำอย่างมิลืมเลือนมาจนถึงทุกวันนี้ผลงานชิ้นแรกนั่นก็คือโหวตยุบพรรคไทยรักษาชาติซึ่งหลายๆคนหลายๆท่านก็คง จำได้กันเป็นอย่างดีเพราะว่า พรรคนี้เนี่ยเขามีแคนดิเดตนายกอย่างป้าบัวผัวฝรั่ง ที่มีความสามารถมากมายขนาดทอดไข่แม่งยังให้คนช่วย ฮะ เท่านั้นยังไม่พอต่อมา ตุลาการณดากทองของอาจารย์แมนตัวนี้ ยังโหวตให้ ธนาธร พี่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยพ้นสภาพจากการเป็นสส เพราะว่าเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทวีลักซ์มีเดียจำกัดตามที่กกต.นี่ยื่นคำร้องต่อศาล โดย ระบุว่าเป็นการกระทำความผิดตามรัฐธรรมนูญที่ห้ามเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง เท่านั้นยังไม่พอผลงาน ชิ้นที่สาม ของ ตุลาการณดากทองของอาจารย์แมนตัวนี้ นั่นก็คือโหวตยุบพรรคอนาคตใหม่ จากคดีเงินกู้ของพี่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ให้กู้เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้าน เท่านั้นยังไม่พอผลงาน ในครั้งนั้นเนี่ยทำให้พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปแล้วก็ยังทำให้ อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลรวมถึง เจ๊สุดสวยของหมอกอย่าง เจ๊ช่อพนิกาวานิชรวมถึงกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ รวมสิบเอ็ดคนเนี่ยต้องพ้นสภาพไป จากน้ำมือของ ตุลาการตัวนี้เท่านั้นยังไม่พอผลงานต่อมายังโหวตให้ ท่านองคมนตรีอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาที่แต่งตั้งโดย องคชาต สิ้นความเป็นนายกเนื่องจาก ดำรงตำแหน่งมาแล้วแปดปีตอนนั้น ลุงตู่แกยังหาทางลงไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายก็ให้องคชาต ช่วยไว้ด้วยการแต่งตั้งให้เป็นองคมนตรีเท่านั้นยังไม่พอผลงานต่อมา ของตุลาการณดากทองของอาจารย์แมนตัวนี้ ก็คือโหวตให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนะ จนกระทั่ง มาถึงวันนี้ที่ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีคำวินิจฉัยว่า พ่อทิมพิธาเนี่ยไม่มีความผิดใดๆกรณีที่ถือหุ้นสื่อไอทีดีแต่ว่าตุลาการณดากทองของอาจารย์แมนตัวนี้ ก็ยังคงที่จะยืนกราน นั่งยันนอนยันแล้วก็ตีลังกายันว่ายังไงยังไงพ่อทิมพิธาก็ต้อง มีความผิดอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้น ในคดีต่อไปที่จะมีการตัดสินนั่นก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่าจะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ก็ต้อง ติดตามกันต่อไปสำหรับ อี พี นี้ หากว่า มีคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพใจ ก็ให้ มีความสุขสุขภาพกายก็ให้แข็งแรงเพื่อที่จะได้ดูความเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้าขอกราบลาทุกท่านไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ